ก็จริงๆมาร่วมต้องบอกว่ายางไงอ่ะมาแสดงความยินดีด้วยนะคะกับ SCS นะคะเพราะว่าได้ข่าวว่าปิดโครงการเร็วมากนะคะแต่พอมาถึงก็ไม่สงสัยเลยค่ะว่าทำไมถึงปิดโครงการได้เร็วแล้วก็ง่ายขนาดนี้เพราะว่าตัวบ้านนั้นนะคะก็เป็นแอปก็น่าซื้อจริงๆค่ะด้วยฟังก์ชันต่างๆแล้วก็ด้วยขนาดของบ้านแล้วเข้ามาคือใหญ่มากๆแล้วก็มีฟังก์ชันตอบโจทย์ต้องเรียกว่าตอบโจทย์ทุกเจเนอเรชันเลยค่ะถ้าเกิดว่า นึกภาพตัวเองว่าครอบครัวตัวยายเข้ามาอยู่ในนี้ก็คือตอบโจทย์ทุกคนในบ้านเลยไม่ว่าจะเป็นลูกสาวลูกพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ในเรื่องอื่นๆในเรื่องของออก,นนการบริการหลังการขายนะคะแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเรื่องของออนวัตกรรมต่างๆที่เขารองครับเรื่องของความปลอดภยัยทุกอย่างครบจบที่นี่เลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดในเรื่องของความน่าเชื่อถือของแบรนด์ SCS s e t ค่ะก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็น่าเชื่อถือสำหรับ ลูกค้ามานานนะคะเพราะฉันเนี่ยอันนี้ก็วางใจได้ก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้ตัดสินใจไม่ยากเลยค่ะถ้าเราเป็นลูกค้าที่สมัครที่นี่เราก็เลือกเลือกซื้อบ้านกับทางเอซียเซตค่ะถ้าพูดถึงแบบ้านในฝันที่อปคิดว่ามันจะต้องมีอะไรสำหรับเราสำหรับแอบปบเออในฐานะที่มีลูกสาวด้วยนะคือ,อ แน่นอนว่าต้องมี Space แล้วก็มีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานจริงนะคะแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยอันนี้สําคัญพอๆกันกับเรื่องของฟังก์ชันบ้านนะคะคือเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าเราต้องออกไปทํางานทุกวันแน่นอนว่าเราจะต้องการสถานที่ที่เออเราลูกอยู่นี่แล้วเราเระวังใจได้เราเราสามารถจะแบบว่ามีสติสมาธิไปทํางานได้อย่างไม่ต้องห่วงใดๆคือจริงๆมันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบความไม่ปลอดภัยขนาดนั้นนะแต่ว่า ปัญหาจุกจิกในบ้านหรืออะไรแบบนี้ค่ะถ้าเราสบายใจได้ว่าว่ามีอะไรเราจะมีคนที่คอยช่วยเราอย่างของไอซีแอนเซ็ตคาก็จะมีแอปพลิเคชันที่ที่มีอะไรแล้วก็จะแจ้งเขาได้เลยอันนี้รู้สึกว่าสะดวกมากๆเลยแล้วก็สําคัญมากๆสําหรับเอาง่ายๆก็บ้านที่ไม่มีผู้ชายอะแบว่ามันก็คือถ้ามีอะไรก็รู้ว่าจะมีมีทีมที่ซัพพอร์ตเราตรงนี้ได้ในขณะที่เราไม่อยู่บ้านเลยค่ะอันนี้รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากๆจริง แม่เปี่ยนปากโครงการไม่สนใจแม้จะหมดไปแล้วนะคะการที่มีคนาเสร็จแล้วกันก็จริงๆวันนี้มาแสดงความยินดีกับแบรนด์แบรนด์ครอบครัววานนะคะของ SC a s s e t นะคะแต่เมื่อกี้ได้ฟังทางทีมพรีเซนต์มีอีกหลายๆโครงการของ SC a s s e t เลยที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะในอีกหลายๆทะเลอันนี้แอลก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับของ SC a s s e t นนะคะก็จะคอยติดตามแล้วก็ คิดว่าจะต้องมีบ้านที่โดนใจผู้บริโภคอย่างแน่นอนค่ะแล้วก็คิดว่าในแต่ละทําเลแล้วก็แต่ละรูปแบบบ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์นะคะแล้วก็แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆในบ้านตอบโจทย์ทุกคนได้อย่างแน่นอนก็ฝากไว้ด้วยนะคะสําหรับทุกโครงการของเอซีแอนเซ็ตอ่าอยากกระถามเรื่องคำต้องห้ามสําหรับผู้เราคําว่าคุณคือยังไงตอนนี้ไรไม่ได้มีคำต้องห้ามอ่าอ่าทำไมอ่ทำไมถึงพูดคำว่าคุณแล้วมันจะ ทุกอย่างมันจะดูแบบตึงเครืองรู้สึกว่าฝั่งโน้ตจะกลัวไม่เห็นกลัวเลยไม่เก็ตด้วยใช่นั่นเขาไม่เก็ตไปนาทีกว่ากเลยนะค่ะจริงๆคือว่าการ์มใช้คำว่าคุณกับน้องนนท์วัดนันบอลวันเนี่ยหนูไม่รู้ตัวเหมือนกันหนูไม่ค่อยใช้ควาพูดคุณพูกับมานเขาก็เลยรู้สึกแปลกๆอะจริงจริงๆ จริงๆอาจจะเป็นอย่างนี้กับหลายๆคนค่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้ s u พ p o r t ตรงๆคือเหมือนกับเวลาเราแบบอืมไม่ค่อยแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็นจะแบบเหมือนห่างออกมาอีกนิดนึงบางทแล้วคนที่คุยด้วยจะรู้ตัวกันไหมคะเาจะรู้จุดประสงค์ความหมายของคัมมี่ไหมหรือว่ายังไงนั่นน่ะสิอันนี้ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองใหม่อันนี้อาจจะเป็นปัญหาแอบเองแต่เรียกว่าพี่แอบเสี่ยงหวังไหมคะแต่ยังไม่ใช่คุย จริงๆในไลา์วันนั้นแกลงไหมครับแกลงนนทไหมครับหรือว่าจริงๆคุณจริงๆไม่ได้รู้ตัวเลยค่ะแล้วพูดจริงมันก็คือจริงๆเนี่ยไปไลฟ์เพราะว่าเออเป็นละครของเราที่เล่นด้วยกันแล้วก็จบก็รู้สึกว่าคือแอไม่ได้มีช่องทางอะไรแบบนี้ปกติแอปเป็นคนไม่ได้ไลฟ์ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเอออันเนี้ยนนท์เขาชวนมาไลฟ์ร่วมกันเพราะว่าปกติเขาไลฟ์ ทุกเรื่องหลังละครจบอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเอออันนี้ถ้าชวนเราก็สนใจเพราะว่าอยากจะมีโอกาสได้ขอบคุณแฟนๆที่ติดตามซีรีส์ o u r s e ซ f ซึ่งที่ผ่านมาแอมมาแอมไม่ได้มีโอกาสขอบคุณอย่างเป็นทางการเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีก็เลยไปร่วมไลฟ์เพื่อจะขอบคุณจริงๆเราใช้คําว่าคุณกับนนท์น่ไหมครับถ้าในชีวิตประจําวันหรือเรียกแค่นนท์ก็ถ้าถ้าเรียกชื่อ ก็ปกติค่ะแต่ถ้าเกิดคุณมาแสดงว่าแสดงว่าต้องเริ่มมีอะไรคุณต้องพิจารณาตัวเองแ่อฟเสี่ยงหวาหรือเปล่าคะคำว่าคุณเขาเลยไม่กลัวไม่ได้ให้กลัวแค่ให้แบบว่าเออไกนจริงจริงมันมีโทนไหมคะพี่ยอฟว่าต้องคุณแบบไหนต้องคุณแบบต่องคุณแบบต้อคุณแบบคุณจริงจริกับทุกคนกับทุกคนค่ะ แล้วจริงๆเราเราหุดหิดกับคุณงงนะที่พออธิบายไปแล้วว่าคุณเขาก็รู้สึกว่าอ้าวนึกว่าคุณให้เกียรติผมก็ขำๆค่ะขำๆวันนั้นไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นอะไรเลยนะคะก็คิดว่าคุยไปเรื่อยๆเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วแล้วเปลี่ยนมาเรียกชื่อแบบเดิมเร็วไหมคะแล้วแต่เรื่อง แสงมันก็น่าดูดีนะแล้วพอเราทราบแล้วรู้สึกไงบ้างหน้าเขาก็ดูเจือๆไปแบบว่าขำค่ะขำค่ะใครขำบ้าใคะเออแทบขำไมนต้องใช้เลยแต่กลายเป็นว่าแฟนขับก็ฟินไปีกดำหนึงนะครับแอลเห็นหรืว่าเราไม่รู้เรื่องเลยจริงๆวันนั้นก็คือไลฟ์เสร็จก็ไปทานข้าวอย่างเงี้ยก็คิดว่าไม่มีอะไรประเด็นของแอลในใจคือแค่ขอบคุณ เท่าน hey. yeah, ั้นเองแล้วก็คิดว่าเออวันนี้ได้ขอบคุณละสบายใจละแล้วหลังจากวันนั้นย่กัดที่ใช้คำว่าคุณอีกเหรอคุณไม่รู้ตัวเลยเหรอคุณเัวนลูกคุณเปวนลูกคุณเป็นลู เวลาคนเวลาพี่แอฟกับกับคนมีโมเมนต์อะไรนะคนเขาจะบินกันตลอดพี่แอฟยังรู้สึกแบบเขินกับตรงนี้ไหมคะมันไม่เขินเพราะตอนนั้นมันไม่รู้ตัวค่ะบางเวลาบางทีเรายังมาคุยกันทีหลังเลยว่าหลอตอนนั้นเราเราทำอะไรลงไปอย่างเงี้ยเราเราพูดอะไรกัน,นมีโอกาสได้เห็นแบบว่าที่แฟนคลับแคปโมเมนต์ของพี่แอฟกับลนมา,กกนานมาๆๆๆดูได้ได้เห็นอยู่แล้วค่ะเพราะว่าก็จะมีการแบบแท็ก เวลาดูแล้วเรารู้สึกเฟินเองป้องก็ยังแบบว่าหรอตอนนั้นพูดอย่างนั้นไปหรอเงี้ยเพราะว่าเวลาไลฟ์มันพูดไปเรื่อยๆอะค่ะไม่ไม่ไม่รู้จริงๆว่ามันว่าใครจะจับประเด็นไหนอะไรแล้วคุณหนุ่มเราสอจริงบ้างมือเป็นไหมครับจะถึงนะตอนนั้นเหรอว่าปกติมาไหม แต่ว่ามันทําให้เราได้เห็นคุณเลยเพราะว่านนท์มัแอบกี้ออดเอนกันเวลาอยู่ในแอปเลยเขามีโมเดลแบบอยาวชนอ่อนหลอมกเลยเขาดูมองแง่เขาดูแบบว่าเอออ่อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมันพูดไปเงี้อยๆคือมันเหี่ยวมันเงี้ยนิดนึงอ่ะเี่ยไม่ลงกันหรอกผม้รายการเช้าที่นี่ยห้แกถามเรื่องนี้พี่แอรเรื่อง แฟชั่นเซ็ก่ล่าสุดเออที่มีหอม,หอมหัวด้วยเออไม่นี่นั่น <c oughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หอมค่ะไม่มีค่ะเป็นมันหอมใกล้ใกล้เฉยๆยไม่ได้หอมไม่ได้หอมเออเป็นไงบ้างกับแฟชั่นเซ็กนั้นมันนานไหมหรือว่ามันมีฟิลลิ่งไปเลยหรือว่ายังไง เป็นต้องมือถาอมไม่ได้ควรไม่ได้ควรมีอะไรไหมไม่มีอะไรเลยค่ะก็ก็เป็นการถ่ายแฟชั่นปกติจริงๆก็ถ่ายกันมาสองสามเซตแล้วค่ะไม่ต้องมีแอปไม่ต้องมีแอปโค้ดไม่ต้องแฟชั่นคือมันพรีเซนต์เสื้อผ้าค่ะเสื้อผพรีเซนต์เสื้อผ้ากับคอนเซ็ปต์ค่ะเขาปรีฟยังไงบ้างคะแม่ไลฟ์สไตล์ธรรมดาเลยค่ะก็ารีฟสไตล์ไปเรื่อยๆค่ะก็เป็นแนวหวานไหมคะไม่ค่ะไม่ มันหวาดออกมาเองเลยคุยเลยคุยไปเเลยก็เพราะว่าสเตจนั้นออกไปหลายคนก็ชมว่าหวานจริงนะครับอันนี้นานแล้วนะเดี๋ยวเลดี้ปรางเโาประเด็นเยอะอยู่นะเชื่อติดตามผลงานกัของกันนะครับฟังเร็วๆเธอแอบอยากฟังของพราแล้ววันไปไหนมาไหนคนก็ยังแบบเอออยากให้พามาไหมคะ ก็ก็นิดนึงค่ะก็นท่นี้ค่ะแต่ว่าจริงๆเวลาก็ไม่ไม่ค่อยตรงกันค่ะงานยังคู่คือด้วยละครไายก็ละครคิวด้วยมันก็เลยก็เลยจริงๆตอนนี้คืองานที่ติดต่อคู่เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลงตัวกันยากคนหนึ่งถ่ายธนาคารโพลทีกคนหนึ่งถ่ายละครเรืสเสาร์ทิ์มันก็ละครนะเสียดายไหมครับปฏิเสธไปเพราะคิวไม่ลงตัวจริง คิดว่าเดี๋ยวจังหวะมันจะได้ก็คงได้งานที่ที่เหมาะสมเองค่ะจริงๆอูพลาดมาเยอะมากตนะัแต่ปีใหม่ตุกจีนอะไรหลายๆห,ห,หลายเทศกาลแล้วค่ะแต่ก็คิดว่าเออไม่เป็นไรอะ่ะคือถ้าเจอเวลาได้ได้เห็นแน่ๆเนาะใช่ค่ะแอบว่ามันคงคงเป็นช่วงค<ด>ือโอกาสแล้วก็ลักษณะงานมากกว่านะโอเคอเครับ